รถหลายเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ได้ถือโอกาสมาได้เป็นมือนะกล้องให้
เออ
ให้เพิ่นเนาะ
บอกเอกสิทธิ์มาจับกล้องให้เนาะ
เออเป็นมือกล้องเพิ่นค่าขับรถ <laughs> อ่า แต่ว่า ฮ้อนหลายเนาะทุกคนเนาะ
อู้หอนหลายหอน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  รถก็หลายเลย
บ่ฮู้ว่าสิคุ้มหรือบ่คุ้มเนาะมื้อนี้เนาะฮ้อนหลาย
พอคนโคตรหลายพี่น้อง
บุญช่วงเรือเนาะ
โคตรหลายเด้อ
ทุกปีก็จังซี่นะเต็มเลยเนาะ
วงวิยาทางเมืองเซเออทางเมืองวิยา
อ๋อ
โอ้ยเนาะ
อะไรก็สิฮอดแยกเนาะบัดนี้เนาะ
คนโคตรหลายเว้ยตายมันมาแล้วหมดแบบ เป็นพวกพูดแน่เอกเลย รถโคตรหลายโอ้
นี่ก็สิเป็นผู้สาวเนาะคนเนาะ
เออคนหลายทายคนไหนเด้อ
ผู้สาวเนาะ
เอฟซีเขาเนาะเอฟซีเขามีว่าเดี๋ยว
ไปผู้สาวเนาะ
เอฟซีเขาจะมี
ผู้สาวเนี่ยทุกคน ซื้อเลยวะ
นี่ก็มีทางนี่ก็ได้นี่เขาก็ได้กัน
ซื้อเลยซะมันจะได้เห็นฝ่ายนะ
ว่าก็จะลองไปเบิ่งพุ่นขากล้องนั่นจะมาขี่มา
โอ้ยมองนี่คนร้ายขนาดเนาะทุกคนเนาะวันนี้เนาะ
โอ้นี่บอลขาก่อนเอฟ
คนยังร้าย
คนร้ายขนาดเนาะ
ทางนี้ทางไหน
นี่ทางเขาตัวนี้
นะเนาะ
ฝากอะไรวะ
นี่ไฟจะดีอะไรมันโหดเดี๋ยวมันแดด
อยู่นี่บ่ได้บ่วะ
นี่ว่าจะดีไหม
อยู่นี่ก็ได้นะเนาะ มันแดดนะเว้ย
นี่อยู่
ไปก่อนลองกลัวกันเนาะ ลอง
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาบอลที่ฝากรถเนาะ หาบอลฝากรถก่อน
สบายดีกับทักทายสบายดีทุกคนเนาะ วันนี้เดินทางมานครปากเซ กับ คนเก่าคนคนเก่าคนเดิมเอกสิทธิ์
โหดร้ายทุกคนโหดร้าย
วันนี้มาบุญสงเฮือเนาะทุกคนเนาะ บุญสงเฮือปากเซปีนี้ก็คึกคืนเนาะผู้คนมาหลาย ใส่ทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศก็ ประมาณนี้เนาะบรรยากาศ บรรยากาศคนหลาย
อากาศก็ร้อนหน้าแดดหน้าดำเบิด้เลย
อู
หน้าดำเบิดทุกคน
คนโคตรเยอะ เอาทางนี้บ่วะทางนี้แหล้วเนาะ ไว้ไว้ ฮะฮะ
ทางไหนเลย
บ่ขึ้นอยู่ฮะ บ่ขึ้น อะไร ขึ้นบ่นี่บ่ขึ้นไปบ่นี่ไปเบิ่งก่อนแล้วก็จังย่างลงหมู่น่ะ
เออคืนมาเลย เวลามันสิเข้าใกล้ห่มบ่ได้
โอ้คนหลายเนาะทุกคนเนาะ คือคนหลายอีหลี
คือว่ามันสิถ่ายกูว่ากูย่างกูถ่าย
โอ้ตอนนี้คือฮ้อนเนาะฮ้อนสุดๆฮ้อนคือว่าแบบว่าเอ้าโหล
ทางไหนทางนี้บ่ทางนี้ทางนี้เนาะ
เอาทางนี้ซะ บ่ทางนี้ทางนี้ ว่านี่แหละ คนขายหลายเนาะ คนโคตรหลายเลย แม่ค้าขายปิ้งไก่ น้องเฮ้ยเอาว่าหนามเว้ย น่ะ นี่หนามเว้ย นี่นี่นี่หนามเว้ยพี่พี่พี่ ขายจะได้นี่ สิบห้าไหนบ่ <laughs> บ่แถมแม่ค้าได้บ่ เนาะแถมแม่ค้าสิซื้อซอยหลายๆอยู่ บ่ใส่ถุงก็ได้ติ จับเอา
ไปพวกอะไร
เอาใครอยากหิวเนาะได้อยู่ขอบใจเด้อ จะน้อยจะมากินข้าวนำ โดย คนโคตรหลายทุกคนเออโอ้ ตอนนี้เฮากะ ย่างไปเบิ่งเนาะซัวเฮือขึ้นเบื้องเทิง เบื้องเทิงประมาณนั้น เฮ้ยน้ำได้ไหมคนละตุกไว้ มาใครนะที่ ตอนนี้คือหอนมาก ใส่ทอย <laughs> ใส่ทอยเด้อ
อ้าวฟ้ามันนี่
บ้าดอก เอาแล้วไปว่ามันนิ่มนะบ่
ยังยังไม่ได้
โจ๊กให้คนนี้
เฮ้ย
เออจะนอนก็เตี้ย
ไปหาบอลบอลผักก็ติ คนนั้นนะ
ป้าคนโหดร้ายทุกคนเลย บรรยากาศแออัดขนาดทั้งห่อนเอ้าอีกเนาะ คนโคตรเยอะ เยอะมาก
มันอยู่เบื้องอยู่เบื้องนั่นเว้ยคนมาหลายเบื้องนั่น
ไหน ว่างไหน ไปปะยางไปบางล่างก่อนขึ้นไปบางผุดคือพูดแล้วก็จังมาสิเอาคลิป ฮะกูเยอะ อาจารย์เนี่ยคนไหนวะ
ว่ามันยังไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่ ใส่คนไหนเต้อยู่นี่นี่ ใส่คนไหนอยู่นี่ ใส่เว้ยเฮือหอดใส่แล้วเว้ย เฮ้ยวัดเข่าบ่ ลองบางลมโอ้ยบางลมมันมีทางอยู่เอามานี่เนาะ มันมีทางเขาไว้แถวเนี่ย
เรื่องนี้มักจะซักเพื่อ
มันต้องไปพูนเว้ยมันต้องไปลงมาพูน
ยังก่อนนะ เลยกูยังก่อนวะ
ยางก่อนละมึงฮะ
คือห้องแล้ว
เออ กูจะเบิ่งเข้าสวงตอนทำอีเด้ของอะไรบอลเข้าสวงนั่นนั่น
แล้วมา เพื่อส่งให้ดวงใจ ส่งไปถึงจุดหมายปลายทางบ่ติดจับด้วย เริ่มมาแล้ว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 
อยู่นี่
นาแก้วมาปักซี่ ตอนขอมอยตะหินประเภทเศร้าสี่สิบห้ายิงเริ่มปล่อยมาเลยพี่น้องเริ่มปล่อยมาแล้วคณะกรรมการปล่อยมาแล้ว กำลังจะพ้นมันขวาเส้นหุ่น เนาะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ่าระวังทั้งบ้านแก ระวังทั้งบ้านแกและบ้านนนขอ แกอยู่ว่าความปากซื่ออ้าวแต่ว่าคนข้างว่าบ้านแกเขาบอกคนข้างว่าได้เปรียบไปแล้วหนึ่งปริยาปัจจุบันนี้เพราะว่าลอดกองขวาออกมาก่อนแล้ว
จะใช่จะใช่วะ
อ่าบ้านแกไกลมาก่อนแต่ว่าล้นคอว่าแนวใด โดนคอโดนคอว่าอย่างไร โดนคอว่าอย่างไร โดนขอตั้งเข้าหินว่าอย่างไรมันว่าอย่างไร เออว่าได้ใจอยู่ว่าได้ใจอยู่คิดได้ใจอยู่ขอสู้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 อาจากแต่ทางบ้านแก่หรือบ้านโดนขอที่เราติดตามเพื่อส่งเสียงไปพร้อมกันว่าจะเป็นแบบไหนแต่ว่าในยามปัจจุบันจะห่างหรือบ่ห่างจะขาดหรือบ่ขาดแล้วแต่เอาบ่ได้เอาบ่ได้ตามบนติด ตามมันติดตามติดกำลังกายเราใจมีกองเชียร์มีร่างกายมีร่างกายมีสู้ ก็ขอสู้ทั้งบัตร ลอดคอของเราเป็นบ้านหนึ่งที่มีตำนานบ้านหนึ่งที่มีตำนานเราไม่ได้ลากเพื่อจักรยานทางเชียร์ก็ทำบ้านแค่เพื่อนเอาเชียร์รถขอ เชียร์รถขอเชียร์รถขอคอยมือคอยมือคอยมือพันทางคอยสู้คอยสู้บ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยังบ่เดือดพวกพายาย เอาขอฟังเสียลำสองฝากฟังของเขาเอาพยายามหดพยายามเจ้า
พนักงานปะ
จะดีจะห่างจะขาดหรือว่าขาด
จ้าผม
ใจไปใจใจไปใจใจไปใจไม่ได้ขอ
โอ้โคตรฮ้อนเลยทุกคนเลย อากาศบ่ไหวแหละ ฮ้อนโพด มาเหือแต่เหือแต่เนาะ เครื่องนุ่งมากกับบักนาหนึ่งโคตรฮ้อนเลย
ซึ่งคือคณะกรรมการเขาเพิ่นนี่เด้อ เมื่อนี้คนทำเราคือวันไหนแล้ว ว่านี่กับท่านเป็นอะไรนี่ ไม่ได้กดดันมาไหนเออสบายสบายขอบใจขอบใจนะ เราไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสจึงได้ใจเป็นไปเลยเออเป็นธรรมดา เพราะว่าเมื่อวานนี้ กรรมการเขาบอกว่ามีปัญหา เออเรื่องก็ตัดสินกันไหม ชิงกันไหม การใส่กับการว่าไฟขาดมาเป็นลำแล้วบ่ยอมกันจำเป็นต้องเฮ็ดใหม่คณะกรรมการเขาก็นักใจว่า
ฮ้อนบ่ไหว
ไว้เว้ยหาบอนบอนพักแล้วสนึง
เอาไปพักอยู่เทิงพูอยู่โคนไม้พู้น หาพักกินข้าว
ฮ้อนหลายเว้ย
ฮ้อน
กินข้าวก็ยังบ่ทันอยาก
โอ้โคตรฮ้อนเนาะทุกคนเนาะถ่ายยามใดดับยามนั้นเนาะบ่ไหวแหละ
โทรศัพท์จะแตก
เออโทรศัพท์ก็จนสิแตก
ให้
โคตรฮ้อน
เปิดนี้เขาได้เห็นความสมความงามความยิ่งใหญ่ความอลังการเปรียบเสมือนว่าเอกอ้างรุ่งใจของพี่น้องชาวนครปากเซ ก็คือการคณะประธานจำปาสัก
คนหลายหลาย
ขบวนแห่นับแต่พิธีการ
ขึ้นเทิงเนาะ
ต่างการที่ว่ารุดงามหลายยิ่งใหญ่หลาย
ตอนนี้หันภาพที่ซื้อของเพิ่นห่มมาคือห่มหน้าตายเขา มันเบิ่งเหืออยู่หน้าผาก
เปียกหมดเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
ฮ้อนอีหลีทุกคนเอ้ย
เดี๋ยวเปิดหน้าเขาเบิ่งกัน
โอ้ อากาศคือฮ้อนแฮง
สีหน้าสีหน้าคนไปไปกินเฟอ
คนหลายเนาะ คนโคตรหลาย ผู้สาวก็หลาย ผู้สาวปากเซ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาแล้วเนาะ ขึ้นมาจาก แคมป์คลองกะสิย่างเลาะต่อ แคมป์อันนี้ ไปไปไปทางนี้ ตอนนี้ก็คือฮ้อนแฮงสิไปหาบ่อน พักเนาะ โคตรฮ้อนเลย แต่คนเบิ่งเรา
คิดอยู่ว่ามันสิฮ้อนก็บ่คิดว่ามันสิฮ้อนขนาดนี้
แต่คนเบิ่งเราก็ยังสู้เนาะนั่งตากแดดเบิ่งเขาสวงเหืออยู่ โอ้เบื้องนั้นก็เต็มเนาะ ทุกคนเนาะเบื้องนั้นเต็มฝาคลองเบื้องนั้นก็ เต็มเบื้องนี้ก็เต็มเนาะ
คงได้สำไรจะไปได้สำใดเอาเสือสองลำต่างฝ่ายต่างมีประสบการณ์ต่างฝ่ายต่างได้หับขันมาแล้ว
เริ่มเปลี่ยนมาแล้วเริ่มเปลี่ยนมาแล้วบืนขึ้นมาบุกขึ้นมาจี้เข้ามาแซงขึ้นมาบ่ห่างบ่ไกลบ่ไปทางไหนอยู่นักกันก่อนอยู่นักกันก่อนแต่ว่าจะใช้เรื่องต่างสู่มาก่อนบืนมาก่อนจะใช้เรื่องต่าง
อ่าทหารแขวงยังความเทียงทหารแขวงความเทียงเมืองมุนเมืองมุนมาจากไหนเมืองมุนมาจากไหน
ทางแข่งว่าจะสัตว์ทางแข่งว่าจะสัตว์ มาแล้วพี่น้องมาแล้วทางแข่งเจ้าสัตว์มาแล้วบืนขึ้นมาด้วยความมั่นใจนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่ง
อ่ากับบ่ฮู้ว่าสีพายเมืองมุนเป็นจังไดเนาะเขาก็บ่เข้าใจ ว่ายุดสงัดหน่อยหนึงว่าซั่นซะ เนาะ
ทหารแข่งนี้ห่างแล้วน้อยหนึ่งบ่หลาย
บ่เข้าใจว่านี่
ห่างน้อยหนึ่งบ่หลาย
ปัจจุบันนี้
หักษา หักษาระยะเวลาหักษาระยะทางหักษาระยะทางหักษาระยะทาง
อ่าทางทหารแขวง นี่บ้าน
จี้เขาตีเขาปัดเขาตีเขาปัดเขาสุดท้ายทองเส้นใส่ ไป ขอเสียงเนี่ย สีพายสองล่ำไปหน่อยไหมครับ สุดยอดสุดยอดแล้ว
โหดร้ายเนาะทุกคนเนาะฮ้อนก็บ่ฮ้อน
จุดนี้ได้ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
ไม่เว้า
เนาะ อ่าส้มเส้ยส้มเส้ย อ่าผู้บุญพันพาน้ำกัน